ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครครับ
Okay.
อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครพญาเต่างอยก็คือเต่าที่เตรียมจะกระโจนลงลำน้ำพุงครับ
งอยคือการจับที่มินเมที่จะกระโจนแล้วเตรียมพร้อมเหมือนกับคนกะจะกระโจนลงจาก แข่งขันกีฬาหรืออะไรก็ไปยืนตรงที่มินเมตรงนั้น แล้วก็ค่อยกระโจนจะไม่โดนอะไรทั้งสิ้นแหละตรงนั้นแหละคืองอยคืองานงอยครับ
ความศรัทธาของนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องก่อเกิดสะพานบุญพญาเต่างอย ข้ามลำน้ำพุงจากศรัทธาสู่ดราม่าแอดคาราบาวแต่งเพลงฆาตกรเต่างอยก่อนเปลี่ยนมาเป็นฆาตกรเต่านินจาแต่ชาวบ้านก็ยังรักและพร้อมต้อนรับน้าแอดอยู่เสมอนะครับ
พีเอสก็ดีนะครับแกก็มาบอกว่า ความเข้าใจของแกเองนะครับในส่วนของเต่างอยนี่ยังยินดีต้อนรับทุกคนนะครับยังดีต้อนรับทั้งพีเอสด้วยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องมีความคิดที่ผิดพลาดไปนะครับคนเต่างอยยังรักนะรักพีเอสจะกลับมาอีกครั้งก็ยินดีต้อนรับนะทุกคนเลยนะครับทุกคนเลย
สงกรานต์ปีนี้ผ่านจังหวัดสกลนครแวะเที่ยวชมกราบไหว้พญาเต่างอยให้โชคให้ลาภเดินทางปลอดภัยด้วยนะครับ